สนับสนุนโดย ฟิล์มกรองแสงไฮคูลอยากให้คุณใช้ฟิล์มคุณภาพดี คุ้มและทนที่สุดไฮคูลเย็น คุ้ม ทน ระบบแก๊สรถยนต์อาร์ติเกอร์ แก๊สมาตรฐานทั้งระบบจบที่อาร์ติเกอร์ ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท 62 ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณ ที่เปิดมากว่า 50 ปี เลคอนโปรดักต์คาร์แอ c เซสซอรี่ผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ชุดแต่งโครเมียมรถยนต์ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของ Car-ractor คนมีไตล์ครับ การพูดคุยของเราในช่วงนี้ครับ สนับสนุนโดยแก๊สติดรถยนต์อาร์ติเกอร์ครับผม น้องกันครับแต่ที่ตลาดนัดสวนรถไฟนี่มันขายได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์ไม่ใช่เหรอ
ฮะ ใช่ครับก็เพราะว่าที่ตลาดนัดรถไฟขายได้แค่เสาร์อาทิตย์นี่แหละกันก็เลยต้องดิ้นออกมาหาที่ขายวันธรรมดาด้วย
อืม อืม
เพราะว่าพอเริ่มมันจะเขาเรียกว่าอะไรการเติบโตเริ่มมากขึ้นใช่ไหมฮะเริ่มจะมีทีมงานเข้ามาทำกับเรามากขึ้นแต่เราอ่ะก็อยากจะให้เขามีรายได้ทุกวันมีรายได้ทุกวัน
ครับ อืมอืม อ่า
ไม่ใช่ว่าโอ้ยทำงานแค่เสาร์อาทิตย์โอ้โหใครก็ไม่อยู่
เออ หาจ้างยาก
ยากมากยากมากฮะ
หาจ้างยาก
ก็เลยเลือกที่สถานที่แห่งหนึ่งฮะคือเยาวราชฮะ
โอ้ไชน่าทาวน์เข้าไปหยิบเลยใจกลางเมือง
อ่า พูด พูด เขาเรียกว่าพูดถึงบะหมี่ต้องเยาวราช
อืม เยาวราชแล้วเป็นยังไงแรกๆเป็นไง
ก็พอไปถึงเยาวราชนะอยู่ที่นู่นโอ้โหกระแสตอบรับดีมาก
โอ้โหฮอตเลยสิ
นั่งนั่งกินกันเองมันเลยฮะ วันแรกไปเยาวราชเนี่ยกันขายได้900 บาทฮะ
900 บาทกินกันเอ่งยังไม่นับนะ
ใช <laughs> คือขายคือวันแรกก็ยังถือว่าแบบเนอะก็ยังดีที่เราขายได้
อืม เออเออ
เพราะว่าที่เยาวราชเนี่ยถือว่าเจ้าเก่าๆเขาแข็งมาก
โอ้
โอ
อย่างแข็ง้เลยล่ะ
สมมติถ้าเป็นกันนะฮะกันจะไปเยาวราชเนี่ย
อืม
กันก็จะตั้งใจขับรถไปกินร้านนี้เลย
เพราะท้องคนมันมีแค่อยู่แค่นี้กระเพาะ
ใช่ครับ
มันไม่ได้มีแบ่งไว้สำหรับหลายๆร้านสักเท่าไหร่
ใช่
อาจจะมีแบบจิบๆอะไรกันไปชิมๆกันไปเอาแล้วเป็นไงหลังจากนั้นเปิดมานานไหมกว่าจะประสบความสำเร็จ
อ่าอ่า เปิดมาที่นู่นก็ได้1 เดือนนะฮะ
อ่า
พอหนึ่งเดือนเนี่ยถือว่ากระแสตอบรับดีมากๆเลย
อ่า
คนก็เต็ม
อ่า
ขยับขยายร้านไม่ทันเริ่มแบบถือว่าประสบความสำเร็จในเยาวราชเลย
โอ้โหแต่ที่สำคัญพอเราประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยไอ้เจ้าเมนูต่างๆที่เราคิดเนี่ยมีเมนูอะไรบ้าง
ออกมา สำหรับตอนนี้นะฮะมี4ไซส์นะครับเฮียก็จะมี50 บาทนะครับ 150 บาทนะครับ300 บาทนะครับแล้วก็700 บาทครับ
โอ้โห
ครับ
บะหมี่ชามละ700ถูกสุด
อ่าใช่
50เอาอย่างนี้เอาชัดๆ50 บาทใส่บะหมี่เนี่ยกี่ก้อน
โอ โอเคครับ50 บาทนะฮะใส่บะหมี่ทั้งหมด4ก้อนฮะแล้วก็มีหมูแดงแล้วก็ผักครับอันนี้คือ50 บาท
50 บาท
อ่า
บะหมี่4ก้อนเดี๋ยวเราก่อนนะหยุดก่อนนะท่านผู้ชมคงจะสงสัยว่าคุณไปกินบะหมี่ทั่วไปเนี่ย
ครับ อ่า
30 บาท35 บาทบะหมี่กี่ก้อนทั่วไปก็ก้อนเดียวก้อนครึ่งบ้างก็มีแต่นี่50
อ่าประมาณ อ่าประมาณนั้น
บาท4 ก้อนนะกินคนเดียว
สี่ก้อนครับ คนเดียวครับ
4ก้อนต้องกินคนเดียวนะ50 บาท
อ่ามา
เมนูที่2
เมนูที่สองนะฮะ150 บาทอันนี้คือพิเศษทุกอย่างฮะพิเศษทุกอย่างเนี่ยจะโอ้โหเขาเรียกว่าครบเลยเยอะมากคือจะทานได้ตั้งแต่1ถึง2คน
ครับ
นะครับอันนี้มันประกอบด้วยบะหมี่6ก้อน
ครับ
นะครับแต่มันยิ่งกว่านั้นคือมันยังมีเครื่องที่เข้ามายุ่งด้วยฮะเฮียคือยังมีปูมีไข่นะฮะมีไก่มีลูกชิ้นมีหมูแดงมีผัก มีอะไรอีกโอ้เยอะมากอ่ะมีเกี๊ยวทอด
มีจนดู
มีเกี๊ยวทอดคือเยอะจริงๆครับเฮียคือเครื่องเยอะมาก
ในก๋วยเตี๋ยวมีอะไรที่ดีๆและเลิศเลิศร้านนี้ใส่อยู่ในนี้หมดถูกไหมในชามที่สองในชามที่สอง
ๆใช่ครับคือ ใช่ชามที่สอง
พิเศษ
พิเศษทุกอย่าง อันนี้คือ
ในราคา 150 บาท
150 บาท1ถึง2ท่าน
กิน 1-2 ท่านใน 6ก้อนกับไอ้ซุปเปอร์เครื่องของเขาเครื่องแบบชนิดซุปเปอร์เลยนะเอาไปเมนูที่3ราคาเท่าไหร่
อ่า กับเครื่องเยอะแยะมากมายครับ ใช่ครับ เมนูที่สามนะฮะอันนี้คือโคตรพิเศษนะเฮีย
โคตรพิเศษ
โคตรพิเศษนะ
ราคาเท่าไหร่
อันนี้300 บาทครับ
กินบะหมี่ชามละ300เหรอ
300ฮะ
มีอะไรบ้าง300
อันนี้300นี่มีเหมือนพิเศษทุกอย่างหมดเมื่อกี้มีปูไข่ไก่ลูกชิ้นเกี๊ยว
เพิ่มเข้าไปด้วยนะ
เกี๊ยวทอดใช่ครับเป็นสองเท่า
สองเด้ง
ใช่ครับ
ซุปเปอร์เครื่อง2เท่า
ใช่ครับแล้วก็ยังมี บะหมี่อีก17ถึง20ก้อน
17นี่ถามจริงบะหมี่17ก้อนนี่มันชามมันขนาดไหน
มันประมาณนี้ได้เฮียใหญ่เหมือนกัน
กินได้กี่คน
คือ อันนี้ได้ตั้งแต่1ถึง5ท่าน
เดี๋ยวนะหนึ่งท่านนี่กินหมดเหรอ
มีฮะเคยมีหนึ่งท่านทานหมดแล้วนะฮะเฮีย
โอ้โหหนึ่งท่านกินหมี่17ก้อนกับซุปเปอร์เครื่องอีก2เท่า
<laughs>
จะไปตายโรงพยาบาลไหมเนี่ย
ก็
เพราะว่ามันจะอืด
อ่าเออใช่ครับ
มันจะอืดเลยเอ้าพอเมนูที่3ไปเมนูสุดท้าย
มาเมนูสุดท้ายคือเฉียวนรกฮะ เฉียวนรก
เฉียวนรก
เฉียวนรกฮะเฮียเฉียวนรกเนี่ยเป็นชามที่ใหญ่ที่สุดของร้านบะหมี่จอมพลังในตอนนี้
โอ้
ใหญ่ที่สุด
ราคาเท่าไหร่นะ700 บาท
700ฮะอ่า
มีเครื่องเคาอะไรบ้าง700 บาท
700เนี่ยเดี๋ยวขอบอกน้ำหนักมันก่อนได้ไหมเฮียอยู่ประมาณ7ถึง8กิโล
ในคือเครื่องเคากับบะหมี่ทั้งหมด
ใช่ครับ
7-8 กิโล
7ถึง8กิโลนะฮะ มีบะหมี่ที่อยู่ด้านในเนี่ย60ก้อน
60 ก้อน
60ก้อนนะฮะ แล้วเครื่องทุกอย่างที่คนพิเศษกับพิเศษทุกอย่างมีเนี่ยจะเป็น5หมด
ซุปเปอร์เครื่องเนี่ยใส่คูณ5เข้าไป
อ่า ห้าเข้าไปแต่ตัวเนี้ยจะพิเศษกว่าตัวอื่นก็คือยังมีหอยแมงภู่นิวซีแลนด์มีกุ้ง
โอ้
แล้วก็ปลาไข่ด้วย
จัดเข้าไปเลย
เข้ามา
700 บาทกินกี่คน
700โอ้โห
อย่าบอกว่ากินคนเดียวอีกนะถ้ากินคนเดียวนี่ผมไม่ครบเลยนะคนนั้น
อันนี้ขอแนะนำ5ท่านขึ้นไปนะเฮีย
5 ท่านขึ้นไป
แต่ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีคนที่เขาเรียกว่าเป็นจอมพลังจริง มาทานน้อยกว่า5ท่านแล้วหมดก็มี
มีใช่ไหม
น้อยที่สุด3ท่านนะ
3 ท่านกินไป 7-8 กิโลหมด
ใช่ใช้เวลาทานตั้งแต่6 โมงเย็นถึง5 ทุ่มนะเฮีย
<laughs> เฮ้ยร้านก๋วยเตี๋ยวเลยมันนั่งนานยิ่งกว่าพวกไอ้นั่นอีกนะนั่งกันมีไหมเอามาไปติวสอนเลขสอนอะไรกันที่ร้านคุณไม่มีนะ
ดู <laughs> ไม่มีฮะก็นั่งนั่งกินกันจนเหนื่อยฮะ
โอ้โหนี่คือคอนเซปต์ของบะหมี่จอมพลังถูกไหม
ก็เวลาเหลือ ใช่ครับ
ผมว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยไปทานแล้วเนี่ยปากต่อปากในเรื่องของ
อ่า
คอนเซปต์เรื่องของการตลาด
อ่า
หรือ marketing ของ น้องกันถูกต้องไหม
ครับใช่ครับ
แต่ผมว่าโดยอาชีพผมนะผมเนี่ยทำเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารมายาวนานเหมือนกัน
อ่า
สิ่งหนึ่งที่คุณน่าจะต้องมีแล้วก็ มีแน่นอนเลยก็คือรสชาติของเจ้าบะหมี่กับเครื่องเขาของคุณเป็นยังไงบ้างเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย
อ่า อ่าใช่ คือร้านของเราเนี่ยถ้าพูดไปถึงร้านบะหมี่จอมพลังสิ่งแรกที่คนนึกถึงเลยคือบะหมี่
อ่า
คือบะหมี่เนี่ยมันเป็นบะหมี่เขาเรียกว่าเป็นสูตรของเรา ที่พัฒนาคือเราบอกตรงเราไม่ได้แบบเส้นนั่งทำมือฮะ
อืม อ่ะ
เพราะว่าวันหนึ่งเราใช้เส้นเยอะเราใช้เส้นวันหนึ่งหลากหลายร้อยโล
ใช่ ครับผม
เราก็เลยต้องพึ่งพากับพี่ที่ทำโรงงานแต่เราไม่ได้แบบเอาเส้นใครมาก็ได้เราร่วมคิดค้นกับพี่เจ้าของโรงงานคิดค้นสูตรของร้านบะหมี่จอมพลัง
อ่า อ่าฮะ ครับ อืม
จนทุกวันนี้เส้นของร้านบะหมี่จอมพลังมีแบรนด์ของร้านเองเจ้าของโรงงานร้านเจ้าของโรงงานบะหมี่เขาบอกว่าบะหมี่ของเราคือบะหมี่ที่ดีที่สุดของโรงงานเขา
อ่า อืม โอ้โหนั่นก็คือว่ามีเอกลักษณ์
เอกลักษณ์
มาเริ่มต้นก็คือบะหมี่ก็มีเอกลักษณ์แล้ว
บะหมี่
ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ
บะหมี่ตัวนี้เนี่ยเป็นบะหมี่ไข่ใช่ไหม
ใช่ครับบะหมี่ไข่
แล้วก็ทั้งร้านคุณมีมาบะหมี่แค่ชนิดเดียว
ชนิดเดียว
ไม่ใช่เหมือนชาวบ้านเขามีบะหมี่ใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่นไม่มี
ไม่มีฮะอ่า
นี่คือไฮไลท์นอกจากนั้นอ่ะการกินบะหมี่ที่อร่อยมันจะต้องมีเครื่องเคราที่อร่อยของคุณนี่หมูแดงเป็นไงหมูแดง
อ่า คือหมูแดงเนี่ยเขาบอกว่าคือถ้าเป็นสูตรเฉพาะของร้านบะหมี่จอมพลัง
อ่า
ถ้า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าท่านเคยทานบะหมี่หมูแดงนะครับถ้าเคยทานหมูแดง
อืม
ลองมาทานร้านบะหมี่จอมพลังแล้วทานหมูแดงดูนะ
อืม
จะไม่เหมือนใครเลย
อ่
อ่า
ไม่ได้ท้า
อ่า
แต่อยากจะให้มาชิมดู
ใช่จะไม่เหมือนใคร
ที่สำคัญเนี่ยมันมีเครื่องเคราอย่างอื่นมากมาย
มีมากมาย
แต่ไอ้เจ้าบะหมี่ที่ผมกินมาเนี่ยลักษณะอย่างคุณเนี่ยผมเนี่ยสมัยรุ่นผมเนี่ยมันมีตั้งแต่บะหมี่จับกังบะหมี่กรรมกรผมเนี่ยไปกินมาหมดแล้วล่ะ
นะ <laughs>
ไฮไลท์ของร้านบะหมี่แนวนี้ส่วนใหญ่จะขายเป็นบะหมี่แห้ง
ใช่ครับ
ร้านคุณเช่นเดียวกันไหม
เช่นเดียวกันครับ
เน้นแห้ง
แห้ง
เพราะว่าถ้าอืดถ้าใส่น้ำมันจะอืดแล้วก็ไม่อร่อยด้วยถูกต้องไหม
อืด ใช่ครับ
นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าไปสั่งเนี่ยเป็นบะหมี่แห้งทั้งหมดแต่ว่าสามารถเพิ่มน้ำซุปได้
อ่า เพิ่มน้ำซุปได้ฮะแต่ถามว่านัยยะเนี่ยมันมีมากกว่านั้นนะครับเฮีย
ขอน้ำซุปได้ ครับ
ไม่ใช่แบบว่าที่แห้งเพราะกลัวอืดอย่างเดียว
เป็นกลัวเพราะอะไร
แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือเรามีสิ่งที่เด็ดอีกอย่างคือน้ำหมูแดงครับของร้านบะหมี่จอมพลัง
อ๋อมีน้ำหมูแดงเวลาคุณไปย่างหมูแดง
ใช่ครับ
น้ำไอตัวเนี้ยมันหยดลงมา
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมจากไอตัวเครื่องของคุณเนี่ยเครื่องเทศต่างๆหยดลงมาคุณเอาน้ำอันนี้ ไปราดอยู่บนบะหมี่โอ้ยท่านผู้ชมครับแค่นี้เห็นภาพ
ครับไปราดบะหมี่ ฮะ
ผมนี่เห็นภาพเลยอันนี้เป็นสไตล์เดียวกับพวกฮ่องกงนะเพราะนั้นจุดหนึ่งก็คือเป็นไฮไลท์ของร้านคุณ
ฮะ ใช่ครับ แล้วก็ <laughs> คือไฮไลท์ที่ร้านเยอะมากนะฮะเฮีย
ที่สำคัญที่ผมชอบมากๆเลย แล้วก็เชิญน้องกันมาพูดในวันนี้คือคุณสอดใส่เรื่องของการตลาดเข้าไปเห็นว่ามีการนัดการมาประลองยุทธของจอมพลังด้วยกับร้านคุณเป็นยังไงครับ
อ่า ใช่ครับ มีกิจกรรมแรกนะครับจะอยู่ที่สาขาพุทธมณฑลกับสาขาเยาวราชอันนี้คือกิจกรรม5นาทีทรมานนะฮะ
ครับ เป็นยังไงอ่ะ5 นาทีทรมาน
อ่า 5นาทีทรมานนี่นะครับเป็นการแข่งขันทานโคตรพิเศษที่ได้เล่าให้เฮียฟังไปแล้วอ่าเป็นผู้แข่งขันทั้งหมด3ท่านต่อ1ชามโคตรพิเศษทานให้หมดนะฮะภายใน5นาทีรางวัลคือทานฟรีทั้งโต๊ะนะฮะ
ทานฟรีหมดเลยมี 17ก้อน
ใช่ อ่า
กับ option ต่างๆที่จัด่มา
ตางๆ ต้องหมด
5 นาทีแล้วมีคนทำได้ไหม
อ่า เวลาที่ดีที่สุดเลยดีกว่าฮะเฮียเราทำได้กันหลายคนแล้วแต่เวลาที่ดีที่สุดคือดีที่สุดเวลาที่ดีที่สุดคือ3นาที40วินาที กินเร็วมาก คือ
มาจากไหนอะอยากจะเห็นหน้าจริง
เนี่ย แล้วเขาไม่ได้มาแค่3คนนะเฮียเขาพาเพื่อนมาอีก19คนนะฮะ
ฮะ โอ้โหโดนถล่ม
เอาถล่มร้านเรียบร้อยเลย
เหนื
ใช่
อบะหมี่จอมพลังยังมีไอ้พวกแขกรับเชิญที่แบบว่ามาพิสูจน์ไงแต่นั่นคือความสนุกสนานของการ
อ่าใช่ อ่าสนุกสนาน
สอดใส่การตลาดเข้าไปในร้าน
มันมาก
อ้าวแล้วมีอีกโปรแกรมหนึ่งที่จัดไว้มีอะไรบ้าง
ๆอันนี้คือเป็นรายการแรกเลย
ครับ
น่าจะเป็น Car-ractor คนมีไตล์เนี่ยที่ได้รับรู้กิจกรรมนี้ก็คือ
คือ
กิจกรรม540วินาทีเฉียวนรกฮะ
540 วินาทีเฉียวนรกก็คือไอตัว700
เฉี่ยวนรก
บาทนั่นน่ะ
ใช่ครับ
กี่เท่ากับกี่เวลา
เป็นเวลาทั้งหมด9นาทีฮะ
9 นาทีกินไอเฉียวนรก
ใช่
มี60 ก้อน
ใช่
กับซุปเปอร์เครื่อง9 นาทีจะมีคนกินได้เหรอ
9นาที ผู้แข่งขันทั้งหมดนะเฮีย6ท่าน
6 ท่าน
1ชาม9นาที
ไปถึงก็จ้วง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 
ไป เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา
ครับ
มีลูกค้ามาลองแล้วเวลาแหมตอนแรกก็คิดว่าไม่มีใครทำได้แต่แหมประเทศไทยนะเชื่อเหลือเกินอะไรพิสดารมันเกิดเนื้อมันเกิดได้เสมอ
เหนือฟ้ายังมีฟ้า
คือเวลาที่เขาทำได้คือ9นาที10วินาทีเฮีย
หูใกล้ความจริงมากเลยนะ
ใกล้ใกล้มากๆใกล้มากๆคือกองเชียร์นี่กระโดดน้ำตาไหลเลยอ่ะ
ใกล้ความจริงมากเลยนะ <laughs> ผมมองภาพออกเลยเวลาคนไปรับประทานอาหารที่ร้านคุณเนี่ยรถไฟเนี่ยสวนรถไฟมีประมาณนัก
ใช่ฮะ
ตลาดนัดรถไฟมีประมาณนัก200-300 คนแล้วทุกคนมาเชียร์เจ้าหมอเนี่ย
อ่ามันมาก
ไอ้ 5-6 คนเนี่ยโอ้โหมันสนุกมากเลยนะ
ใช่ฮะมัน
โอ้โหถือว่าสนุกแล้วก็คุณสอดใส่ได้ดีมากเลยการตลาดเนี่ย
แต่ถามว่าทำไมคนก็ถึงต้องมาแข่งไอกิจกรรมนี้ด้วย
อืม
เพราะว่าแรงจูงใจมันดีฮะเฮียตัวนี้
ครับ
มีรางวัลทานฟรีทั้งโต๊ะเหมือนเดิม แต่ตอนนี้คือมี gift voucher บวกขึ้นมาอีก3,000 บาทนะเฮีย
โอ้โห
อ่า
เราไม่ได้ท้าคุณแต่ถ้าคุณอยากลองคุณมาได้
อ่า แต่อันนี้กระซิบเฮียคนเดียวแล้วกันนะไม่บอกใคร
ครับผม
ผมเชื่อเหลือเกินว่าเงิน3,000 บาทที่เอาไปอะเขาต้องไปรักษาตัวเองอย่างแน่นอน
<laughs> เอ้ยอาจจะมีการฟิตซ้อมมาก็ได้นะ
ไม่ได้บอกใครนะ อ่าเขาอาจจะฟิตมาใช่ไหม
มีการฟิตมาว่าสัปดาห์นี้ต้องฟิตเรื่องนี้เพื่อที่จะไปถล่มร้านบะหมี่จอมพลังให้ได้
อ่า อ่ะ
นะ
ยินดีฮะเฮียถ้ามีนะฮะบอกเลยนะฮะทางบ้านถ้าใครอยากจะลองแข่งขันนะฮะเรียนเชิญเลยนะฮะที่ร้านนะครับเชียวนรกแข่งมีที่ตลาดนัดรถไฟสาขาเดียวนะฮะอ่า
เปิดตอนเย็นปุ๊บคุณพร้อมเมื่อไหร่มาถึงปุ๊บแจ้งความประสงค์ได้เลย
ได้เลย
แต่ถ้ากินไม่หมดจ่ายตังค์
ใช่
700 บาทถูกต้องไหม
อ่า
ผมว่าสิ่งนี้เป็นอะไรที่สร้างความ enjoy มากกว่า
อ่า
แล้วก็เป็นการตลาดที่ทำให้ โลกในยุคปัจจุบันเนี่ย กำลังรอนักธุรกิจอย่างพวกคุณไง มันเติบโตมากและอีกอย่างเราไปดูในญี่ปุ่นหรืออะไรเนี่ยแม้แต่เกาหลีญี่ปุ่นมันมีเรื่องราวเหล่านี้เยอะเพียงแต่คุณเนี่ยเดินมาถูกยุคถูกเวลาผมเชื่อว่า
อืม
มีคนหลายคนดูแบบอย่างคุณอยู่นะคุณกัน
ครับยินดี
และเขาก็คงนำไปพัฒนาเรื่องของธุรกิจครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าครับเราจะมาพูดคุยกับน้องกันจากบะหมี่จอมพลังต่อว่าหลังจากที่เขาประสบความสำเร็จแล้วฝันของน้องคนนี้เขาอยากจะทำอะไรต่อไปและทุกวันนี้เขาทำอะไรบ้างกับบะหมี่จอมพลังช่วงหน้าครับ ช่วงแก๊สกูรู by อาร์ติเกอร์
วันนี้เราจะมาสอบถามและขอคำแนะนำดีๆ เกี่ยวกับการติดตั้งระบบแก๊สรถยนต์กับมืออาชีพ ในช่วง Gas Guru by Article ครับ ท่านผู้ชมหลายท่านมีคำถามเข้ามาครับว่าคิดถูกหรือไม่ที่จะนำรถยนต์ป้ายแดงของท่านไปติดตั้งระบบแก๊ส อาจทำให้ระบบเครื่องยนต์ของท่านมีปัญหาเร็วกว่าปกติ จริงหรือไม่เราไปหาคำตอบกับ Article กันครับ สวัสดีครับคุณออสการครับมีผู้ชมหลาย
สวัสดีครับ
ๆ ท่านครับเกิดความลังเลใจครับที่จะนำรถยนต์เนี่ยมาติดตั้งระบบแก๊สเพราะเขาคิดว่าจะทำให้เครื่องยนต์เขาเนี่ยมีปัญหาเร็วขึ้นจริงหรือไม่ครับ
รถป้ายแดงหรือรถเก่า เรารับประกันว่าจะไม่มีปัญหาสำหรับเครื่องยนต์
ครับผม
และก็เรารับประกันเครื่องยนต์ด้วย และก็รถป้ายแดงเราจะมี ประกัน3 ปี
3 ปีเหรอครับ
ครับ
แล้วรถยนต์ปกติก็มีการรับประกันเช่นกัน
รถ ครับรถยนต์ปกติก็เรารับประกัน2 ปีครับ
คุ้มค่ามาก
ถ้าเราติดป้ายแดงก็เราจะประหยัดเร็วขึ้น
ด้วยสถานการณ์น้ำมันที่ขึ้นตลอดเวลาเนี่ยถ้าติดแก๊สเร็วเนี่ยก็จะประหยัดได้เร็วนะคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยโอ้โหคุ้มค่ามากๆแล้วนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณออสการ์มากนะครับที่มาให้ความรู้แล้วก็ข้อมูลดีๆกับคุณผู้ชมเรื่องการติดตั้งระบบแก๊สนะครับหากคุณผู้ชมมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่ Article ตามเบอร์ด้านล่างนี้ครับ และสัปดาห์หน้ากลับมาพบกับคำแนะนำดีๆเกี่ยวกับแก๊สติดรถยนต์จากมืออาชีพและอย่าลืมนะครับแก๊สรถมาตรฐานทั้งระบบจบที่ Article ครับ